อยู่ออสเตรเลียค่ะ ใครเคยเจอคลิปไวรัลจากประเทศอินโดนีเซียบ้างคะที่มีไก่ทุบทุบทุบเหมือนในรูปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ราดกับน้ำพริกนะคะ
ยายเข้าไปเลยนี่ยาย
ที่เมลเบิร์นมีนะคะ ก็เลยไปกินกับคุณแม่มาที่จริงไปกินมาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ไม่มีเวลาตัดคลิปสักที เห็นพนักงานที่ร้านเขาทุบทุบมือเป็นระวิงนะคะทุบกันแบบไม่ขาดสาย เพราะว่าร้านนี้นะคะมีแต่เมนูนี้นะคะเป็นเมนูเด่นนะคะ ก็จะเป็นไก่ทอดนะคะเอามาทุบทุบทุบแล้วก็ขยี้กับสากนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำพริกอินโดนีเซียนะคะหรือว่าซัมบัลนะคะ ก็จะมีน้ำพริกหลายแบบ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกน้ำพริกแบบไหนนะคะ วันนี้ก็เลือกมา 2 น้ำพริกนะคะ ราดมากับของลูกๆจะเป็นไก่ทอดราดข้าวเฉยๆนะคะ จานไก่ทอดของลูกๆก็ราคาไม่แพงนะคะย่อมเยาวมากก็คือไก่ 2 ชิ้นนะคะ9ดอลลาร์ประมาณ 190 กว่าบาทไทย บวกข้าวเปล่าอีก 3 ดอลลาร์ก็ 60 กว่าบาทนะคะ ส่วนจานนี้ที่สั่งมาเป็นน้ำพริกกะปิอินโดนะคะ น้ำพริกพริกเขียวนะคะ อารมณ์คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะคะ แต่วันที่ไปรสชาติติดเค็มนิดนึงค่ะส่วนจานนี้เป็นน้ำพริกพริกแดงนะคะ <laughs> เรียกอย่างนี้แล้วกันนะ รสชาติซู่ซ่าดีค่ะ ถือว่าใช้ได้เลย